มีอยู่ท่านหนึ่งอ่านส่งข้อความมาทาง
ค่ะ
LINE แอด
ว่า
อือฮึ ว่าไง
ดูไลฟ์เมื่อคืนนี้
อ่าฮะ
แค่เริ่มต้นไลฟ์
หัวเราะ
หัวเราะก็คุ้มเกินคุ้มค่าลงทะเบียนแล้วค่ะ ยิ้ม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 
แห่งรอยยิ้มเป็นพระเจ้าอยู่แห่งรอยยิ้มชีวิตที่มหัศจรรย์งั้นแสดง
อืมฮึ
โค้ช
ว่าค่าคอร์สที่จ่ายไปคือค่าหัวเราะ
ค่ะหัวเราะ
ก็บอกเลยไงว่าค่าตัวเราเนี่ยแต่ละคนประเมินค่าไม่ได้
ค่ะ
ประเมินไม่ได้ค่ะ
แต่แบ่งกันมาแล้วได้คนละ630อ่ะยังไม่จบนะบทเรียนยังไม่จบ
ยังไม่จบอ่ะ
อ่ะ
ให้เคล็ดลับนิดนึงไหนๆก็มาแล้วแป๊บนึง
มาแล้วก็ให้
ค่ะค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเคล็ดลับจูนจิตกับความรวย
ไปไหน ตาถึงตาถึง
อ่า
เราต้องเข้าใจก่อนว่าความรวย ที่เราจะสร้างความรวยเนี่ยเราต้องสร้างด้วยความสุขความรัก
อ่า
ถูกต้อง
ความรวยเราจะต้องสร้างความรวยด้วยความสุขและความรักความรวยคือความรวยคือความรัก
อืม
ความรวยคือความสุขการที่เราจะสร้างความรวยเราจะต้องใช้ความรักในการสร้าง
อือหือ
และที่ง่ายที่สุดเลยในการที่จะใช้ความรักสร้างโค้ชคะจะรักยังไงคะในใช้ความรักสร้างคุณต้องเข้าถึงพระเจ้าเพราะพระเจ้าคือความรักพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราพระเจ้าที่จิตเป็นจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเรา
อืม
อือฮึ
ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราที่อยู่ในตัวเราอ่ะ
อือฮึ อืมอืมอืม
คือตัวเราอ่ะใช้ความรักจากก้นบึ้งหัวใจในการสร้างรักสิ่งที่ทำทำสิ่งที่รักรักคนรอบข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนร่วมงานมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่
อืม
อือหือ
อืม
ลูกเต้าเหล่าเย่พ่อแม่เนี่ยสำคัญ
อืม
ใช่
ถ้าวันนี้นะเราเริ่มต้นความรวยด้วยการที่เราเนี่ยกลับไปให้อภัยพ่อแม่กลับไปรักพ่อแม่ได้
อืม อืม
คุณก็จะสามารถ นำความรักเนี่ยออกไปสู่ผู้คนได้เพราะอะไรรู้ไหมบางคนเนี่ย
อือหือ
รักตัวเองไม่ได้
อืม
อืม
รักตัวเองไม่เป็นไม่ใช่รักตัวเองไม่ได้รักตัวเองไม่เป็นเพราะว่าเกิดสิ่งติดค้างกับพ่อแม่
อืม
ซึ่งมีเยอะมาก
อืม
เวลาที่ติดค้างเนี่ยหลายคนเลยเอาประสบการณ์รอบตัวใกล้ชิดคนใกล้ชิดตุ๊กตาอะไรเนี่ยป่วย
อืม
ติดค้างความรักกับแม่ป่
อืม
วยนะ
อืม
ป่วย จนอายุมากเลยแล้วก็มาหายตอนที่เข้าถึงความรักแม่หนู <laughs> แม่หนู
เหรอ มากเลยเหรอ อ๋อเหรออ๋อนึกว่าจะอายุหนูพี่เข้าใจผิดนี่ขนาดตั้งใจฟังนะเนี่ย
ป่วยเลยป่วยเพราะว่าอาการป่วยคือโรคทางจิต
อืม
อาการจนความยากจนคือโรคทางจิต
อืม อืมโรคทางจิต
โรคทางจิตอาการเขาเรียกว่าอะไรนะอกหักรักคุดตุ้ดเมินก็คือโรคทางจิต
อ๋อเหรอตุ๊ดเมินนี่
อืม
โรคทางจิต
<laughs> ก็เป็นความรักของเขา
อ๋
อืม
ประเภทหนึ่ง
อ
เพราะงั้น ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากโรคทางจิตใจทั้งสิ้น
อืม
โรคความยากจนก็เกิดจากโรคทางจิตใจที่เรา ป่วยที่เราแบบว่าป่วยข้างในอ่ะ
อืม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเจ็บป่วยมีบาดแผลในจิตวิญญาณของเราเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องให้โค้ชพาวปลดล็อก
ค่ะ
นี่โค้ชพาวก็มีประสบการณ์เยอะ
อะไรคะ
ประเภทมาจูนจิตแล้ว เคสที่อยู่สิงคโปร์ไง
อ่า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 
อาการภูมิแพ้อะไรอะ
อ๋อภูมิแพ้
อ๋ออ๋อใช่
อยู่เคสหนึ่ง
อาการ
ใช่ใช่ใช่
มีอยู่เคสหนึ่ง
เข่า
ใช่
ดีขึ้นเดินได้วิ่งแบบคล่อง
มีอยู่
อ
อ่าเป็
เคสหนึ่งใช่
ืม
นไง
ใช่
คือเคสนี้เนี่ยเป็น ผู้บริหาร ระดับสูงเลยแล้วกัน
สู
เออ
สู
ง
สูงสูงสูง
ง
นะ
นะคะ
สูง
ทำงานเป็นคนไทยคนเดียวที่อยู่ในบริษัทต่างชาติ
อ่า
อืม
เป็นคนไทยคนเดียวด้วยนะเป็นผู้หญิงด้วย
อืม
ก็คือเนี่ย
เมื่อคืนก็เข้ามาจูน
เข้ามาใช่ไหม
อืมอืม
ใช่
แต่เขาอยู่ในคอร์สใช่ค่ะ
อืม อืม
อ่า
คือจะบอกว่าน้องเขาเนี่ย มีปัญหาโรคภูมิแพ้
อ
อืม
มีปัญหาโรคภูมิแพ้ซึ่งในกระบวนการจูนเนี่ย
ืม
ลงลึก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 ไปเรื่อยๆเนี่ยคือเดิมทีเนี่ยเขาไม่เคยเป็นอะไรมาเลย
หมายถึง
อยู่ๆ
อ๋อ
ไม่เคยเป็นโรคภูมิแพ้ตั้งแต่เกิดมา
อืมอืมอืม อืม
เด็กๆเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงนู่นนี่นั่นแต่ระยะเวลาผ่านไปการใช้ชีวิตอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า อ่ะใช่ใช่
ทำให้เขามีอาการเป็นโรคภูมิแพ้
ป่วย
อืม
ตอนที่จูนกันครั้งสุดท้าย เขาลงเป็นแพ็กเกจ3ครั้ง
อืม
ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือแบบโอ้โค้ชไม่ไหววันนี้ป่วยมากเลยหายใจไม่ออกหายใจทางจมูกไม่ได้ต้องหายใจทางปาก
หลับไปพร้อมกับการหายใจทางปาก
เริ่ม <laughs> ใช่ถูกต้อง
เหมือนพี่ตอนเด็กๆ
เหรอ
ยังไง
หายใจทางปาก
อืม อืม
เพราะเวลาหน้าหนาวที่บนมันมาพร้อมลมและฝุ่น
อืม
อ๋อแล้วพี่ก็เป็นภูมิแพ้
ทรมานมาก
แพ้เหมือนกันอือหือ
อืม
พอไปตรวจหมอบอกว่าโหน่าสงสารมาก
ค่ะเป็นอะไรคะ
ค่ะ
หมอไปแล้วหมอก็ตอนที่หมอบอกว่าพี่ป่วยเป็นภูมิแพ้หายใจขัดหมอทำท่าหมั่นไส้นิดนึง
เพราะ
ทำไม
จมูกโด่งเกินไป
อือหื
โอ้โหอันนี้พี่จะเข้าประเด็นไหนเอางี้ดีกว่า
อ
อ่ะไม่เขาบอกว่า
จะเอาเข้าประเด็นอะไร
ภูมิแพ้ภูมิแพ้แชร์ประสบการณ์
จมูก เออ
<laughs> คิดว่าเข้าประเด็นจมูกโด่งแม่
เอาหมอบอก
<laughs> นิดนึง
หมอบอกว่าจมูกโด่งเกินไปทำให้มันคด
เอ้ย น่าเหนื่อยเนาะ
แล้วมันก็ทำให้มันเบี้ยวแล้วมันทำให้มันตรงนี้มันตัน มันตันจมูกเนี่ยมันเป็นสันก็จริงแต่มันโค้งแล้วมันทำให้ตรงมันตัน
อ๋อมีสาระ
มีสาระเดี๋ยวมันจะมีหักมุมนิดนึงเอาต่อต่อ
เอาแวะเมื่อกี้แวะข้างทางเอากลับมากลับมา
เออ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าเรื่อง
อืม
ภูมิแพ้หรืออะไรดี
อืมอ่ะ
คือ
อืม
ในกระบวนการโค้ชครั้งสุดท้ายเนี่ยที่แบบกำลังจะจบกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
อยู่ๆนะคะพราวก็ให้เขาโชกลมโชกลม
อ๋อเหรอ
ให้เขาโชกลมโชกไปโชกมาเข้ากระบวนการปุ๊บปุ๊บปุ๊บจูนเสร็จพอจบกระบวนการเนี่ย
เออขนลุก
โค้ช ทำไมมันหายใจโล่งเลยอ่ะเราสงสัยมากโค้ชทำไมมันหายใจโล่งเลยอ่ะ
หายเลย
หายเลย
ขนลุก
หายใจได้เลยหายใจทางจมูกได้เลยทันทีเขางงมากนะคะ พอจบกระบวนการเสร็จปุ๊บเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ย สืบไปรากลึก
อื
อื
ราก
ม
ม
ลึกรากลึก
อืม
เขาขาดความรัก
อื
อ
เขาขา
ม
ืม
ดความรักจากแม่จากพ่อกับแม่
อ่
อืม
เนื่องจากว่าตอนท้องคุณแม่เนี่ยฐานะไม่ค่อยดี
า
เมื่อลูกเกิดมาอยากจะเอาลูกไปยกให้คนอื่น
อ๋อ อ๋อ
แล้วแม่มาเล่าให้ฟังแม่มาเล่าให้ฟังว่า
อืมแม่ดันมาเล่าให้ฟัง
คือน้องเขาบอกว่าเข้าใจโค้ชเข้าใจแต่ทำไมข้างในมันเจ็บปวดมันร้องร้องร้องไห้เจ็บปวดมากเลยแต่เข้าใจนะว่าเพราะอะไรที่แม่ทำแบบนั้น
เห็นไหมเห็นไหม ใช่ใช่
เนี่ยมันเข้าใจทางเนี้ย
มันเข้าใจแค่ความคิดมันไม่ได้เข้าใจในระดับจิต
ใช่ ถูกต้อง
แต่จิตเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
วิญญาณ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืม แต่การสร้างชีวิตของเราคือวิญญาณสร้างไม่ใช่ความคิด
ถูกต้อง ถูกต้อง
ต่อค่ะ
พอหลังจากจบกระบวนการปุ๊บเนี่ยเขาก็ เข้าไปเหมือนกับเข้าไปเยียวยาบาดแผลแล้วไปเห็นความจริงที่แท้จริงจากจิตนะไม่ใช่ความคิด เข้าไปเห็นความจริงที่แท้จริงในระดับจิตเขาปลดล็อกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งโรคภูมิแพ้เนี่ย มันเกิดจากการไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมันเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นที่รัก
ไม่ถูกรัก
ไม่ถูกรักถูกต้องเวลาที่เขาป่วยแม่จะโทรมาจาก
โอ้
อ๋อ
ประเทศไทย
เก็ต
เป็นห่วงนะรักนะดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองดีๆนะ
อ๋อเขา จิตเลยดึงดูดสร้างเหตุการณ์สถานการณ์ทำให้ป่วย
ขนลุก นั่นแหละ
พอป่วยคุณแม่ก็จะโทรมาบอกว่าลูกหายนะจ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้เลยรู้สึกว่า
ใช่
อืม
ถูกรัก
ถูกต้องแล้วมีความสุขแล้วมีความสุขเวลาที่แม่โทรมาแบบห่วงนะรักนะ
เห็นยัง โอ้เห็นยัง
ดูแลตัวเองนะเชิญค่ะเชิญค่ะคุณได้สิทธิ์นั้น
<laughs> ยกมือถาม
อ่ะ
เอายกมือถาม
ว่าไงคะนักเรียน
เออโค้ชพาวครับ
ค่ะ
ขอถามนะครับว่าอย่างหลายคนเนี่ยกำลังดูไลฟ์เนี่ยแล้วบอกว่าโอ้โค้ชพาวพูดเข้าใจแล้ว
ค่ะ อือฮึ
get แล้วอาการมันจะหายเลยไหม get เข้าใจแล้วว่าที่เราป่วยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะต้องการความรักจากแม่
อือฮึ
มันจะหายเลยไหม
ไม่หาย
no
เพราะประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนกัน
ไม่ คือแค่ฟังแค่ฟังเราเข้าใจอ๋อเป็นเพราะอย่าง
อืม
ความคิด
งี้งี้อ๋อมันคงอย่างงู้นงี้เออเข้าใจเหมือนน้องท่านเนี้ยน้องท่านนี้ว่า
ค่ะ
โค้ชเข้าใจเข้าใจหมดเลย ในระหว่างกระบวนการนะน้องน้องเขาบอกว่าเข้าใจหมดเลยโค้ชแต่ข้างในมันเจ็บปวดแล้วเขาก็ร้องร้องไห้แบบหนักมาก
อืม อืม อืม
มันต้องไปเคลียร์จากระ
นะฮะ
อ่า
ดับของตัวจิต
แล้ว
เชิญค่ะคุณได้สิทธิ์นั้น
<laughs> อ่ะคุณยกมือคนยกมือได้ก่อน
พระเจ้ารักทุกคนเท่ากันไหมครับ
เท่ากันค่ะ
<laughs> เท่ากันค่ะ
รักเท่ากันนะแต่ทำไมผมตากแดดอยู่คนเดียวครับตอนนี้
<laughs>
เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์ขึ้นมา
ว่า
ว่า
เพื่อหนู
ค่ะ
เหรอจมูกโด่งอันนี้พูดถึงแดดแล้วแดดแล้ว
เดี๋ยวหมวกโด่งเพื่อหนู <laughs> ทุกอย่างเพื่อหนูหมด
พระเจ้ารักทุกคนเท่ากันไหมครับ
เท่ากันค่ะ
โอ้เนี่ยแดดส่องผมคนเดียวเลยนะตอนเนี้ย
งั้นพี่ต้องไปกางร่มนานๆนะ
โอ้
พี่อาจจะขาวเกินไป
เหรอโอ้มาเรื่องขาวอีกแล้ว
อ่าแดด
ถ้าพี่ให้พวกเราสองคน <laughs> กว่าจะฟื้นตัวเนี่ยมันนาน
อ่ะเชิญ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 
อ่า จบแค่นี้แหละ
จบเลย
จบ
วันนั้นตุ๊กตาเห็น ท่านเนี้ยมาไลฟ์คู่กับโค้ชพาว
อ่าอ่าอ่าค่ะ
แล้วก็อยู่ๆเขาก็ท่านเนี้ยก็สารภาพขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องวิ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ก็ซึ่งก็
อืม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 
เดินกับเข่ากอบแกบกอบแกบ
เกิน ใช่ใช่ระหว่างไลฟ์อะบังเอิญก็ได้เล่าเรื่องนี้ว่าอาการภูมิแพ้เนี่ยมันหายแล้วระหว่างเล่าเนี่ยเขาสั่นสะเทือนร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่มาโค้ชมาจูนะเขาปลดล็อกเรื่องแม่เขาเข้าใจแล้วว่าแม่รักเขาขนาดไหนทั้งที่ในความคิดของเขาเขาก็เข้าใจว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ เข้าใจใช่
แม่ไม่ได้ทิ้งไปนี่ก็อยู่กับแม่ตั้งแต่เด็ก
อืม
แต่ในระบบจิตก็คือเจ็บปวด
ใช่
เพราะในความคิดน่ะมองว่าคุณแม่น่ะส่งความรู้สึกไปถึงลูกผ่าน DNA
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันจะสั่นสะเทือนไประดับจิตวิญญาณ
อืม
มันก็ตกค้างอยู่ตรงนั้นแต่ระหว่างไลฟ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาปลดล็อกในการจูนจิตนะคะปลดล็อกส่วนตัว แล้วก็หาย
อือหือ
เขาหายเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วเขาก็รักแม่มาก
นะ
ปรากฏว่าแม่เข้ามาดูในไลฟ์ไหนในนั้นไลฟ์นั้น
อ่า
อ๋อ
อ่าใช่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 
อ่ะต่อต่อต่อ
เอ่อ
แม่เข้ามารู้ว่าเพิ่งรู้ว่าลูกคิดอย่างนี้
น้อง
อ่า
อ่าใช่เพิ่งรู้ว่าขนลุกเลย
เออนี่
เพิ่ง
เพิ่ง
คนลุกตลอดเวลา
รู้ว่า
<laughs> ตลอดเวลา
ใช่ใช่วันนั้นเออน้องเขาเล่าให้ฟังหลังจบหลังจบอีกวันหนึ่ง
พี่ดูสิ คนลุกตลอดเวลา
เออคือ คุณแม่เข้ามาดูไลฟ์วันนั้นด้วยแล้วคุณแม่เสียใจแล้วคุณแม่ก็โทรมาขอโทษอื
ใช่ เสียใจใช่
อืม
มใช่
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นอีกนะตอนนั้นอะเออแม่มาโทรมาขอโทษแล้วเขาก็รู้สึกได้รับความรักแล้วมันปลดล็อก double อะ
ใช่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 แล้วก็เมื่อตอนคริสต์มาส
เออ
ที่ผ่านมา
อ่าค่ะ
น้องเขาก็ไปออกกำลังกายแล้วก็ส่งคลิปมาให้ ส่งคลิปมาให้ดูว่าเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่มีความสุขที่แบบมันหายไปนานมากเลยความรู้สึกแบบเนี้ย
โห
คือเป็นภูมิแพ้แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็เวลาที่ออกกำลังกายมันก็จะเจ็บปวดนู่นนี่นั่นอะไร
อืม
อื
ทั้งหลาย
อืม
ม
แต่วันนั้นที่น้องเขาส่งคลิปมาเนี่ยคือออกกำลังกายแล้วมีความสุขอะอาการที่เคยเป็นไม่รู้สึกอีกแล้วอืม
อืม อืม
อืม
แล้วคนนี้ได้ข่าวว่าเป็นถึงเรียนเป็นอะไรนะคะฟิสิกส์เคมีอะไรนะเรียกว่าอะไร
เรียนไป คือมันจะมาดีละจะมาดีละ
<laughs> วิศวกร เป็นวิศวกรหญิง
นี่พูดถึงเคสนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง
วิศวกรหญิง
ค่ะ
ลืมยกมือ
อ่ะเชิญ
ลืมยกมือมันอยู่3คนต้องขออนุญาตพูดนะฮะ มันมีเรื่องหนึ่งที่อัปเดต
<laughs> ค่ะ
ล่าสุดกับน้องท่านเนี่ย
ค่ะคือ
นะฮะบอกว่าเป็นยังไง
อือหือ
ล่าสุดเนี่ยบอกว่า จากที่ไม่มีงานยื่นเข้ามา
อือหืออ๋อ
อ่า
ตอนนี้
อ๋ออ๋ออ่าอ่าอ่า
มีคนเสนอประมาณ3ตำแหน่ง
ค่ะ
นะ3 ตำแหน่ง
มีแต่คนอยากได้
1 2 3แล้วเธอก็เลือกว่าเธอจะเลือก challenge คือจะเลือกไอ้ตำแหน่งเนี้ย
อือหือ
ซึ่งตำแหน่งนี้ที่เธออยากจะเลือกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ตำแหน่งสูงขึ้น
อือหือ
และทีมเนี้ย เป็นทีมที่แบบวุ่นวายมาก
อือหือ
อ
เป็นทีมืที่แบบทำงานจนแทบไม่มีวันหยุด
ม
อือหือ
อืม
จากเมื่อก่อนเนี่ยจิตที่แบบว่าไม่ชอบอะไรแบบนี้
อืม
อืม
ชอบสบายๆซึ่งงานที่เธอขยับมาก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นงาน
อืม
challenge เธอก็ได้เข้าใจว่าสุดท้ายเธอทำได้
ใช่
แต่ความคิดมันหลอก
ความที่มัน
ใช่
พอนี้พอก้าวมาสู่ step ขึ้น step ที่2แล้วพอจะไป step ที่3อยากได้งานที่มัน challenge ขึ้น
อือหือ
ที่มันท้าทายขึ้น พอคราวนี้ปรากฏว่า เจ้านายที่สูงกว่าบอกว่าคุณสมบัติของเธอเนี่ยมันยังอาจจะต้องรอประสบการณ์นิดนึง
อือหือ
ถึงเหมาะกับตรงนี้แต่ทุกคนไว้วางใจเธอนะ
อืม
เธอก็เลยรู้สึกว่าอาจจะน้อยๆนิดนึงอย่างเงี้ยก็กลับไปอยู่ในงานที่ทำก่อนหน้านี้ตำแหน่งเธอเนี่ยมันจะไประดับที่3พอไประดับที่3มันลงมาระดับที่2
หมดเดิม ขอดู
อือหือ
เธอก็เล่าเรื่องราวนี้ฟังแล้วเธอก็เล่าต่อว่าพอเธอมาอยู่ในกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้ก้าวเราเคยคุยกันว่า มาต่อตรงนี้เลย
ค่ะ
เราเคยคุยกันว่าสิ่งที่น้องเขาอยากทำที่สุดคือสอนให้เด็กรุ่นใหม่ สนใจเรื่องฟิสิกส์
ใช่ถูกต้องนั่นคือความปรารถนาแต่ทีแรกของเขา
นักวิทยาศาสตร์นะเนี่ยมาเรียนเรื่องจิต
อืม
และความปรารถนาที่จะสอนพิเศษให้เด็กๆเข้าใจเรื่องฟิสิกส์นั่นนะมันเป็นความปรารถนาที่อยู่จุดลึกที่สุด คราวนี้พอมันได้ทำบางสิ่งบางอย่างไปแล้วเนี่ยมันก็จะเจอจุดลึกที่สุด
อืมอืม
พอจุดลึกที่สุดมันทำการปุ๊บไอ้สิ่งที่เธอจะไปมันไปไม่ได้
อืม
เพราะไอ้ที่มันทำการแล้ว
อืม
โชคชะตาทำการแล้ว
อืม
ก็เลยว่าโอ้โหโค้ชยังจำได้เหรอว่าสิ่งที่เราคุยกันว่า หนูชอบสอนฟิสิกส์
อืม
โอเค
จำได้สิและนี่ไงเธอสำเร็จแล้วในที่สุดเธอก็ได้ทำสิ่งที่เธอต้องการ
ใช่ ดีใจด้วย
สุด
อืมใช่
คราวนี้ไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเข้าใจไหม
ยอด
มันไม่ได้ทำเงินทันที
อืม
แต่มันได้ความคุณค่ามันได้ความรู้สึกมีคุณค่ามีใจอะไรเงี้ยอันนี้
ใช่ ใช่
วิถีของจักรวาลเราอยู่ในมิติมนุษย์คือถ้าเราไปทำสิ่งนี้เราจะไม่มีเวลาทำสิ่งนี้
อืม
แต่เราลืมสิ่งที่เราหลงลืมสิ่งที่เราอยากจะทำที่สุด
ใช่
และสิ่งที่เราอยากจะทำที่สุดเนี่ยในโลกใบนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ make money เยอะที่สุด
อืม
แต่คุณได้คุณค่าที่สุดพอได้คุณค่าที่สุดพอเข้าใจรู้สึกตัวเองมีค่ามันจะกลับไปต่อยอดเรื่องการเงินในภายหลัง
ใช่ การเงินยังไงก็ได้
ใช่
ใช่แต่ขอให้รู้สึกรักและเห็นคุณค่าในงานนั้น
อืม
รักและเห็นคุณค่าในตัวเอง
อ่า
รักและเห็นคุณค่าต่อผู้คน
อ่า
รักและเห็นคุณค่าต่อจักรวาลนี้
อื
อื
ความ
ม
ม
รวยคือทัศนคติที่เรามีต่อตัวเองผู้คนและโลกใบนี้
อืม
ดังนั้นการสร้างความรวยจึงต้องสร้างด้วยความรัก
อ่า
นะที่พูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็คือความรักนั่นเอง
ใช
อ่าเห็น่ไหม
ท่านนี้ก็คือกลับไปรักตัวเองได้หมดหัวใจเพราะเข้าใจแม่อย่างแท้จริงในระดับ
อืม อ่
ใช่
จิตวิญญาณไ
า
ใช่
ม่ใช่ระดับความ
อืม
ในระดับจิต
คิดนะ
อืม
ในระดับจิตไม่ใช่ระดับความคิดนะคะ
อืมอืม
และกลับมารักและเห็นคุณค่างานที่ทำ
อ่า
และที่สำคัญคือขยับ ความสามารถของตัวเอง
อืม
ใช่
โดยที่ไม่เอา comfort zone ที่เกิดจากสมอง
อือหือ
ที่สร้างตั้งแต่เราทำมาเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ ชีวิตเรามันเป็นเหมือนเราตีกรอบให้กับตัวเอง
อืม
อืม
ว่าความสามารถมันอยู่ตรงนี้มันเป็นการหลอกของสมองเพราะสมองเนี่ยเขารักเราเขาต้องการให้เราเนี่ยอยู่ที่เดิมไม่ให้เราเนี่ยออกไปอยู่นอก comfort zone เพราะว่ากลัวเราล้มกลัวเราบาดเจ็บดังนั้นเราต้องชนะความคิดของเราและใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำมันเพราะว่าเรารัก
ใช่ ใช่
อืม
เราท้าทายเราจะต้องขยับความสามารถของเราเพราะงั้นต้องใช้หัวใจนำทางใช้หัวใจนำทางก็คือการใช้ความรักก็
อืม
ใช่
แนะนำการมาเขาเรียกว่าแนะนำมาฝึกร่วมกันนะคะทุกคอร์สของตุ๊กตาเนี่ยก็สามารถเข้ามาถามได้เลยใน
อืม
Line@ รวมถึงการจูนจิตปลดล็อกส่วนตัวแต่การจูนจิตปลดล็อกส่วนตัวกับโค้ชพาและวางระบบจิตกับโค้ชโจ้เนี่ยได้ทั้งสองคนนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยจูนเลยปลดล็อกส่วนตัวเนี่ยต้องจูนกับโค้ชพาวทั้งหมด3ครั้ง
ใช่แต
แล้วก็
่
แต่
แต่
ต้องผ่านการฝึกจากคอร์ส30วันมาก่อนอย่างน้อย30วันค่ะ
มีแต่
โอ้โหไม่เคยคุยเรื่องนี้มาก่อนตอนที่โค้ชพาวตั้งอยากจะถามความรู้สึกจากจริงๆเลยว่าเหตุใดจึงเลือกให้ทุกคนเรียนคอร์ส30วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตก่อน
อยากให้ทุกคนได้ฝึกพื้นฐานมาก่อน อยากให้ทุกคนได้เข้าใจ ก่อนว่าพลังงานที่จะจูนพลังงานสูงสุดหรือพลังงานที่เราจะจูนกันเนี่ยเป็นยังไงคืออะไรถ้าเรามีพื้นฐานตรงนี้มาเวลาที่เรามาจูนส่วนตัวมันจะง่ายขึ้น
สูงสุด
ง่ายขึ้นสำหรับท่านที่มาจูนส่วนตัว
เพราะโค้ชพาวเห็นผลลัพธ์ในชีวิตตุ๊กตาจากบรรดานักเรียนที่มาจูน
อือหือ
แล้วได้ผลลัพธ์ก็โค้ชพาว <laughs> ไม่มีใครแย่งนะ
ไม่มีใครแย่ง
โค้ชพาวเห็นว่าทำไมถึงสำเร็จ
ข้าวไว้
อืม
อินเทอร์เน็ตก็ของโรงแรม
<laughs>
<laughs> มีกระบวนการอะไรทำให้ชีวิตสำเร็จ
ใช
อืม่
เนอะแล้วนะคะ
โอ้ดังไปถึงฝั่งลาวแล้ว
<laughs>
โค้ชพาวก็เลยอ๋อคอร์สนี้ก็เลยนำโค้ชพาวไปอยู่ในคอร์สโค้ชพาวก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปสังเกตการณ์ในคอร์สแล้วก็รู้ว่า
อืม
กระบวนการนี้มันยอดเยี่ยมจริง
มันสำคัญ
อืม
ๆวางรากฐานระบบจิตใหม่
ใช่ ใช่ถูกต้องมันเป็นพื้นฐานถึงแม้จะจบกระบวนการของการจูนส่วนตัวไปแล้วก็ต้องกลับไปฝึก30วันต่อนะ
ใช่ถ้าอยากมีชีวิตแบบนี้
ใช่
อ่า
แล้วก็รวมถึงการจูนจิตกับอภิจิตหมู่เพื่อ
ใช่
เร่งความสำเร็จนะดึงความฉลาดของคนอื่นมาใส่ให้ตัวเอง
อือหือ
<laughs> อันนี้ของตุ๊กตาส่วนตัวมูลค่าคอร์ส
เหรอ
26,000
900 บาทค่ะ
เมื่อวานเนี้ยในคอร์สเนี่ย
อือหือ
กลับไปจูน
พลังงานน่ะที่เราจูนให้เมื่อวานเนี้ยนะ
ค่ะ
ไลฟ์ให้เมื่อวานนี้น่ะมัน perfect มันยอดเยี่ยมแล้ว
อืม
ที่เหลือทำซ้ำ
ค่ะ
ทำซ้ำคือวันเนี้ยใครสะดวกก็เข้าไปครั้งที่สอง
ค่ะ
ครั้งที่สามครั้งที่สี่วันละครั้งวันละครั้ง เอาอย่างเงี้ย ทำติดต่อกันให้ได้30วัน
อืม
30วันแล้วคุณ จะเห็นอะไรชัดขึ้น
ค่ะ
ชัดขึ้นนะที่เหลือหลังจากนั้นก็ตามสะดวกแต่อย่าให้มันห่างหายกันเกินไปนะเพราะว่าอภิจิตคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปอย่างสม่ำเสมอ
จริงๆ
ใช่
อ่า
สุดยอด และสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เดี๋ยวจะมีการเข้ากลุ่มครั้งที่2ครั้งที่3เป็นเรื่องส่วนตัวของทุกคนไม่บังคับทำ
อือหือ
แล้วแต่พวกเราเลือกเลย
อืม
ส่วนใครจะเข้าที่2ครั้งที่3แล้วมาถามว่าเข้ากลุ่มยังไงจะไม่ตอบนะคะคำถามนี้เป็นความรับผิดชอบของใครของมันแล้วนะคะ
อืม เข้าแบบที่เคยเข้าอะครับ
เข้าแบบที่เคยคุณอยู่ในกลุ่มแล้วอนุมัติเรียบร้อยแล้วคือจบแล้ว
อืม
รวยนะคะ ความรวยคือสิ่งที่เราต้องเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะทำ
อืม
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 นะคะ เลือกที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
อืม อืมอืม
เคล็ดลับความรวยให้ไปแล้ว ความรวยคือความสุข การที่เราจะสร้างความรวยเราต้องจูนกับความสุข ถ้าเราสร้างความสุขด้วยตัวเองไม่ได้
อ่า
ก็ใช้อภิจิตหมู่ในการสร้าง